สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาดูผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ มาดูดวงความรักของคุณกันเริ่มต้นจากคนโสดก่อนเลยนะคะ รายสัปดาห์นี้ เก้าถึงสิบห้า สิงหานะคะ คนโสด สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างคะใบแรก Justice ค่ะ ต่อมา King of Cups นะคะ Death เจ็ดถ้วยนะคะ Two of Cups ค่ะ คนโสดวันศุกร์คะ คุณอาจจะเลิกลานะคะ มีการเลิกลามากับคนคนนี้แหละค่ะนะคะ อาจจะเพิ่งเลิกกัน อาจจะเพิ่งจบกัน อาจจะเพิ่งหย่าร้างกันอะไรก็แล้วแต่ แต่สถานะของคุณเนี่ย เหมือนกับว่าเพิ่งจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์มา แต่ก็จะบอกว่าคนที่เลิกลาจากคุณไปอะค่ะ นะคะ คนโสดมีโอกาสที่เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะ เขาจะกลับมาให้ความยุติธรรม เขาจะกลับมามอบความสุข กลับมามอบความรักนะคะ ที่มันเป็นรักแท้ให้กับคุณ ที่ผ่านมาคนคนนี้อาจจะมีช้อย มีตัวเลือก มีทางเลือกนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาจะเลือกคุณนะคะ เขาจะพยายามในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆนะที่เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ช่วงภายในระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์นี้อาจจะมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารพยายามในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาจะพยายามกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ก็ลองดูให้ดี ลองเลือกให้ดี แต่พลังงานคือกลับมาครั้งนี้ค่อนข้างที่จะมาด้วยความรักจริงๆอะค่ะ มาด้วยความรัก มาด้วยความแบบผูกพัน มาด้วยความแบบจริงจังจริงใจนะคะ คนโสดก็มีพลังงานการเป็นคนเก่าๆของคุณเนี่ยแหละค่ะ ที่เลิกลากันไปแล้วนะคะ จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณเนาะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันศุกร์คะ คนมีคู่บ้างนะคะ คนมีคู่สถานการณ์ความรักของคุณนะคะ ช่วงสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างใบแรก หนึ่งไม้เท้า ต่อมา Wheel of Fortune นะคะ The Wheel นะ เด็กถือเหรียญ อ่า ไม่ใช่ค่ะ เด็กถือดาบ สิบไม้เท้านะคะ และ สิบเหรียญค่ะ ใต้สำรับเป็นคิงถือถ้วยนะคะ คนมีคู่คะ ก๊อฟมองว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ถ้าที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะเหนื่อย คุณอาจจะท้อ คุณอาจจะอยากที่จะตัดความสัมพันธ์เนี้ย คุณไม่อยากที่จะไปต่อ เพราะคุณรู้สึกแบบ ทำไมมันหนัก ทำไมมันเหนื่อยเหลือเกินอะนะคะ การมีคู่ชีวิตเนี่ย แต่ก๊อฟจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้น นะคะ ปัญหาของครอบครัวคุณบางคนอาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ในครอบครัวอาจจะขาดสภาพคล่อง หรืออาจจะมีปัญหาไม่เข้าใจกันนะ เนื่องจาก สภาพคล่องทางการเงินแบบประสบปัญหาก็กลายเป็นทำให้คุณกับเขา อาจจะมีปัญหากันนะคะ คุณกับคนรักของคุณหรือคู่ของคุณก็ได้ แต่ทีนี้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ต่อให้คุณอยากที่จะตัดกันยังไง อยากที่จะหยุดในความสัมพันธ์นี้ยังไงอะนะคะ มันก็ยังตัดกันไม่ขาด มันยังมีความรักอยู่ตรงนั้น มันยังมีความมั่นคงอยู่ตรงนั้น นะคะ แล้วคุณทั้งคู่เนี่ยเป็น destiny นะคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญการที่คุณและเขามาเป็นคู่กันเนี่ย มันเป็น มันเป็นความรักที่โชคชะตานำพาคุณและเขาได้มาเจอกัน ได้มาสานสัมพันธ์ ได้มาเป็นคนรักกัน เพราะฉะนั้นการที่คุณและเขา นะคะ จะตัดสินใจเลิกลากัน หรือจะตัดสินใจที่จะตัดจบกับความสัมพันธ์นี้ เพราะมันมีปัญหามันเหนื่อยเหลือเกิน มันแบก มันรู้สึกมันต้องแบกภาระ หน้าที่เยอะแยะมากมาย บางครั้งก็อาจจะพูดจาไม่เข้าหูกัน แต่แน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตาจะนำ จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้ง อ่า ครั้งนี้ของคุณนะคะ มันดีขึ้น จากที่คุณเหน็ดคุณเหนื่อย บางคนอาจจะทำงานเยอะ ทำงานหนัก รับผิดชอบแบกรับภาระหน้าที่หลายสิ่งหลายอย่าง นะคะ มันกำลังจะคลี่คลายนะคะ จากสิบไม้เท้ามันจะกลายเป็นสิบเหรียญนะ อะไรที่มันเหน็ดมันเหนื่อยมันหนักเนี่ย คนรักของคุณเดี๋ยวเขาจะช่วย support คุณ เขาจะทำให้มันดีขึ้น เขาจะพยายามทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย นะคะ ความสัมพันธ์ในครอบครัวมันกลับมามีความมั่นคง มีความสุขด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ เพราะเขายังคงรักคุณนะคะ เขายังคงรักและเขาก็ยังคงแบบจริงจังจริงใจกับคุณ เขายังคงพยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อคุณ นะคะ คนมีคู่ยังไงก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะ อย่าเพิ่งแบบอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งเหนื่อย ช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงวิกฤตอะไรหลายๆอย่างนะคะ ต้องใช้ความเข้าใจกันค่อนข้างมาก นะคะ บางคนแบกรับภาระทั้งงานทั้งการทั้งเรื่องในครอบครัวเยอะแยะไปหมด คุณอาจจะรู้สึกท้อ แต่เดี๋ยวโชคชะตาชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนนะคะ คนเกิดวันศุกร์คนมีคู่ มันจะผิด เอ่อ มันจะเปลี่ยนไปทิศทางที่ดีขึ้นนะ ก็ยังไงแบบค่อยๆคุยกันแล้วกันนะคะ คนมีคู่นะ ต่อไปมาดูนะคะ สถานะไม่ชัดเจนนะคะ วันศุกร์ ความรักของคุณนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้าง ใบแรกนะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ เก้าเหรียญ หนึ่งเหรียญ ควีนถือเหรียญค่ะ Hermit นะคะ ใต้สำรับเป็นหนึ่งไม้เท้า คนสถานะไม่ชัดเจนของคุณนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะอยู่ในสถานะแบบกึ่งโสดกึ่งมีแฟนนะคะ บางทีก็เป็นโสดนะ บางทีก็มีแฟน ซึ่งคนคนนี้นะ คนที่คุณ เอ่อ <coughs> คบกันอยู่เนี่ยค่ะ นะคะ เขาอาจจะมีเป็นมีพลังงานการเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณ หรือคุณอายุน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ หรือเขาอาจจะดูเด็กดูหน้าเด็ก หรือมีความคิดอุปนิสัยที่เหมือนเด็กก็ได้ ซึ่งคนคนนี้นะคะ ที่ผ่านมาถ้าในกรณีเขาไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณ เขานิ่ง เขาเงียบนะคะ ซึ่งคุณก็ไม่รู้เขาจะเอายังไงกันแน่นะคะ คนคนนี้เดี๋ยวเขาจะเริ่มที่จะเข้ามาให้ความชัดเจนกับคุณจริงจังจริงใจกับคุณแล้วนะคะ เขาจะให้สถานะกับคุณ ตอนนี้เหมือนเขากำลังคิดนะคะ คิดทบทวนไตร่ตรองว่า เขาควรจะให้สถานะคุณดีไหมตอนนี้ ซึ่งเขาก็ได้ตัดสินใจแล้วเขาก็ได้คิดแล้วนะคะ ว่าเขาจะต้องทำให้มันดีขึ้น ตอนนี้คุณมีเก้าเหรียญแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะมามอบอีกหนึ่งเหรียญเพื่อที่จะให้มันครบเต็มสิบเหรียญ เขาพร้อมที่จะมาจริงจังจริงใจกับคุณแล้วนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะ คุณอาจจะได้รับข่าวดีนะคะ ในบางคู่บางคนนะ คนเกิดวันศุกร์ คนรักของคุณที่คบกันมายังไม่ได้ให้สถานะ เขาก็อาจจะให้สถานะกับคุณนะคะ ให้เป็นคนรักนะคะ หรือถ้าเป็นคนรักกันอยู่แล้ว คนคนนี้ก็อาจจะมีการแบบขอมั่นหมายแต่งงานกับคุณ หรือวางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณได้เลยนะคะ เพราะว่าไพ่หนึ่งเหรียญเป็นไพ่การขอแต่งงานได้ เป็นไพ่แต่งงานได้ เพราะคนคนนี้จริงๆแล้วเขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะ เขาซื่อสัตย์มั่นคงต่อคุณด้วย แต่เพียงแค่ว่าเหมือนเขารอให้เขาพร้อมก่อนนะคะ เขาถึงจะมีการพูด มีการบอก หรือมีการ take action นะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนเกิดวันศุกร์เตรียมรอรับข่าวดีได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ